บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์ สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 24 เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง ไวในการฟัง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ยากอบบทที่ 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 20 นะครับ พระธรรมยากอบบทที่ 1 ข้อ 18 ถึงข้อ 20 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า โดยทรงตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจจวาทะ เพื่อเราทั้งหลาย จะได้เป็นอย่างผลแรกแห่งสรรพสิ่งซึ่งพระองค์ทรงสร้าง ดูก่อนพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงทราบข้อนี้ จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูดช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ ความโกรธเป็นหัวข้อที่กล่าวถึงบ่อยครั้งในพระคัมภีร์ ยากอบเรียกร้องให้เราช้าในการโกรธนะครับพระธรรมสุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 11 กล่าวว่าสามัญสำนึกที่ดีกระทำให้คนโกรธช้า และที่มองข้ามการทรยศไปเสียก็เป็นศักดิ์ศรีแก่เขา นะครับเปาโลบอกกับเราว่าจะโกรธก็โกรธได้แต่อย่าทำบาปอย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ ในฐานะของผู้เชื่อในพระเยซู เราควรจะเติบโตขึ้นเป็นเหมือนพระเจ้าผู้ทรงพระกรุณาและพระคุณ ผู้ทรงพระพิโรธช้าอุดมด้วยความรักและความสัตย์ซื่อ ในพันธสัญญาเดิมเราจะเห็นพระเจ้าทรงพระพิโรธต่อความบาปของมนุษย์หรือชนชาติก็ต่อเมื่อพระองค์ได้ทรงย้ำเตือนพวกเขาแล้วซ้ำๆว่า จงหันกลับมาหาพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเพราะว่าพระองค์ทรงกริ้วช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคงนะครับ ดาวิดยืนยันกับเราว่า เพราะพระพิโรธของพระองค์นั้นเป็นแต่ชั่วขณะหนึ่ง แต่ความโปรดปรานของพระองค์นั้นตลอดชีวิต ฉันมีความรู้สึกตื่นเต้นแรงขึ้นขณะเปิดปากพูดหักล้างข้อกล่าวหาที่เพื่อนรักคนหนึ่งกำลังกล่าวหาฉัน สิ่งที่ฉันโพสต์ออนไลน์ไม่มีส่วนไหนเกี่ยวข้องกับเธอเลยอย่างที่เธอพูดเป็นใน แต่ก่อนที่ฉันจะตอบ ฉันกล่าวคำอธิษฐานเบาๆแล้วฉันก็สงบลง และได้ยินสิ่งที่เธอพูด และความเจ็บปวดเบื้องหลังคำพูดนั้น เห็นได้ชัดว่าเรื่องนี้ซับซ้อนกว่าที่มองเห็นเพียงภายนอก เพื่อนของฉันกำลังรู้สึกเจ็บปวดและความต้องการปกป้องตนเองของฉันก็สลายไปเมื่อฉันเลือกที่จะช่วยเพื่อนจัดการกับความเจ็บปวดของเธอ ในระหว่างการสนทนานี้ฉันได้เรียนรู้ความหมายของสิ่งที่ยากอบบันทึกไว้ในข้อพระคัมภีร์ของวันนี้เมื่อท่านเรียกร้องให้พวกเรา จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธและหลีกเลี่ยงความโกรธที่ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมแห่งพระเจ้า การฟังช่วยให้เราได้ยินเสียงหัวใจของผู้พูด ฉันคิดว่าการหยุดและอธิษฐานช่วยฉันได้มากเกี่ยวกับเพื่อนคนนี้ฉันรู้สึกได้ถึงคำพูดของเธอมากกว่าการปกป้องตัวของฉันเอง บางทีถ้าฉันไม่หยุดเพื่ออธิษฐาน ฉันคงจะโต้กลับในสิ่งที่คิดและบอกให้รู้ว่าฉันขุ่นเคืองใจมากเพียงใด แม้ว่าฉันจะไม่ได้ทำตามคำสอนของยากอบได้เสมอไปแต่วันนี้ฉันคิดว่าฉันทำได้การหยุดเพื่ออธิษฐานก่อนที่จะปล่อยให้ความโกรธและความขุ่นเคืองเข้าครอบงำเป็นกุญแจสำคัญของการไวในการฟังและช้าในการพูด ฉันอธิษฐานขอให้พระเจ้าประทานสติปัญญาเพื่อจะทำเช่นนี้ได้บ่อยขึ้น และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คำสอนของยากอบช่วยคุณได้อย่างไรในอดีตที่ผ่านมา และ คุณจะนำคำสอนนั้นมาใช้ได้อย่างไรในวันนี้ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระคุณพระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดเตือนข้าพระองค์ให้ไวในการฟัง และช้าในการปกป้องตนเอง เพื่อจะไม่กระทำหรือพูดสิ่งใดไปตามอารมณ์ความรู้สึกแต่จะพึ่งพาการทรงนำของพระวิญญาณ จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายัง สำนักงานของเราผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังกลับมาพบกันใหม่ กับรายการในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เหตุผลกฎเกณฑ์ที่คิดไป มันเส้นแบ่งจิตใจ เราต่างตัดสินใครด้วยคำว่ากฎที่คุ้นเคย ความรักหล่นหายจากหัวใจ เมื่อเราต่างเมินเฉย ความผิดตัวเองละเลยจะเป็นคนอื่นเราสนใจ กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน ไม่ตัดสินใครเมื่อมองกลับย้อนไปใน วันวาน